วนเพื่อนไปเที่ยวทริปกันมันก็ดูทรมานดีนะคะพี่อย่างเงี้ย
มันมาจากเรื่องจริงค่ะมันคือเรื่องที่เล่าคือเป็นเรื่องจริงเลยนะคะเพราะว่ามุกไปเที่ยวภูฏานกับเตกับนิวมาอย่างเงี้ยค่ะเขาไปกันสองคนก็ไม่ได้มาชวนมุกไปเนาะมันจะได้ดูทรมานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าไปเที่ยวกันสองคนมันดูแบบ
เหรอ เออ ง่ายไป
มันเดี๋ยวมันราบรื่นอะไรอย่างเงี้ย
คนเรามันไปเที่ยวมันต้องราบรื่นสิวะคนอะไรมันชอบอุปสรรคในการเที่ยววะ
พาไปขึ้นเขาอะไรเงี้ยแล้วเขารู้ว่ามุกไม่ชอบแบบขึ้นเขาพายเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ แล้วเราก็ยังไปกับเขาเหรอ
แล้วเขา ตอนแรกเราไม่รู้ว่าเขาชวนไปไหนนึกว่าไปแบบเกาหลีญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
เออ
เราก็นึกว่าแบบไปเที่ยวอะค่ะ
เออเออ
ไปถึงปุ๊บปั๊บเป็นแบบต้องขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยขี่ม้าขึ้นเขาก็มีร้องไห้บ้างมี
เหมือนที่มาสัมภาษณ์ หนูร้องไห้ในทริปเหรอ
<laughs> ก็น้ำตาคลอแต่หนูก็บอกว่าไม่ต้องมาปลอบคือเดี๋ยวเดินตามไปไม่ต้องเสีย feel นะแต่เดี๋ยวไปอะไรอย่างเงี้ยคือ
แล้วใครถือกระเป๋าให้หนูอะ
ก็ถือเอง
ทำไมเราต้องไปทรมานขนาดนั้นน่ะ
ไม่หนูไม่รู้ไง